คำเนาะ
ฮะ
ขึ้นมาเบิ่งนำกันโน่นแหล้ว
เอาขออนุญาตเด้อเนาะ
บ่โด
เป็นไงเขาเล่าเพื่อนเอ้ย
เคารพเคารพ
ต้องเคารพเนาะโอ้
โอ้
ย
ย
เอาเลยล่ะ
คนเจ็ดแปดคนหกคน
นี่บ่าวคนไทยขนม
โอ้มีทีมงานมาหาเราว่ะ
เขาเสียง
บ่เตียงเนาะ โอ้โด
ลูกน้ำพ้นอันนี้ก็ขอผมนำสาวพ้นนั่นแหละตัวสีม่วง
ขอน้ำสะพนอันนี้
โดยคนให้ เอ้ยก็บ่มีผม
ผ้าห่มผืนนอนเนาะ
โดย
ก็บ่ได้มีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมา อยู่พี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ที่ บ้านที่เฮือนของเอื้อยพุทธเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นเอื้อยของน้องน้ำฝนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่คำกับพาทาง FC อัน
ต้องขึ้นไปต้องเคารพ
แวะเข้ามา
ต้องเคารพก่อน
ไม่ยังนะ
มานะมี่เนาะ
เอาพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่คำพี่น้องเอ้ยกับบ่คำเนาะสบายดีเนาะ
โดยสบายดี
สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นคือว่า
ขึ้นมาเฮือนเรื่อยเพิ่นนี่ต้องเคารพ
เจ๋งนะ
เฮือนเพียงนะ
เพื่อนก็ได้เพื่อนหน้าก็ได้
แบบได้คือว่าเคารพอหย่างนี้นะ
เอามันต้องก้มได้แต่ละเฮาบ่เตี้ยได้เลย
เอ อฉันบ่
เด้อ
ต้องเคารพแบบนี้
เคารพไปสิได้เนี่ย
เคารพก่อน
เอ้ยบอกคำคิดว่า
โอ้
คิดทางอื่นบ่ได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
พอจะเข้าไปนั่นก็ก้มอีกแค่นั้น
เคารพคือกันนะคุณกะ
โดย เพื่อจะหัดบานนอน
ไปชอดบ่นอนน่ะเคารพมันง่าย
บ่ขออนุญาตนำเอื้อยจักปีแล้ว
เอ้ยชายสิงหาล่ะ
35ได้ลูกจักคน
สี่ ยิงสองชายสอง
ผู้หญิงจักปี
ผู้ยิงแปดชายหก ตัวกลางสี่ ตัวที่สาม
ผู้หญิงแปด
3 เดือน 7 เดือน
เนาะ
เราบักข้าวกองเพชรอยู่พุ่นหมดเลย
ลูกเต้าเบิดบ่นั่น
ลูกเอ้ยเห็นแล้วอยู่นั่น
ไปอยู่พุ่นเบิดบ่
โดย
เฮ็ดหยังแหน่ใช่ปัจจุบัน
เดี๋ยวนี้ฮะ เอ้ยเอาไม้ลงเตาละ
ไม่ลงเตาบ่
โดยสิบเอ้ยเท่านั้นแหละ
อาชีพเอ้ยเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าเราได้ยินข่าวว่านี่ที่ทางนี่กว้างแต่ว่าบ่แม่นที่ของตัวเอง
บ่แม่นของเอ้ยของเพิ่น
เออ
เพราะเอ้ยน้องเขาหาคนอยู่ในนี่ฮะ
อืม
ในครอบครัวเขาที่นี่ฮะแต่ถ้าของเอ้ยก็ โอ้ย
เอ้ยนี่ก็สิได้อยู่แล้วว่า
ก็บ่จักน้ำเพิ่นล่ะเอ้ยก็
ยังบ่จักนำเพิ่นตัวนี้เนาะ
เพิ่นให้จำได้ก็เอ้ยเอาจำนั้น
ยังบ่แม่นที่ของตัวเองนะ
ประมาณดินพ่อเฮาทางเบื้องแม่ตู้ทางพุ่น
คันสิปลูกเฮือนปลูกชานนี่ก็ยังบ่กล้าปลูกนี่เนาะ
ยังไปถามเพิ่นกันว่าจะให้เท่าใด
โอ
บ่ว่าได้อันนี้ก็ไม่ป้า
้ โอ
คือหยัง
้
ກາງຄືນມັນບໍ່ໜາວປະໂທ บ่นี่
หนาวล่ะหนาว
หนาวแท้นี่เนาะลมแฮง้แบบนี้
โอ ยเบิ่งนี่พี่น้อง
อันนี้ยังว่าหนาวยังคล้ายๆแน่นี่ล่ะยังว่า ลีฝนลีลมได้
อันนี้แหละ
ถ้าฝนตกแน่เอออยู่ได้บัด
อันนี้มันยังว่ามีแนวกั้งแนวขังฝนเนาะ
มันหัวมัด แต่ละบาท
ไม้กระจาดคักอยู่ดอกเนาะเอาไม้กระจาดใส่เนาะเอ้ยเนาะ เพื่อนเพิ่นแบบนี้นะ เพื่อนเพิ่นก็มันสิจักแผ่นเนี่ย1 2
ผ้ากระจากยังสิอุ่นกว่านี้อยู่เนาะมัน
3 4 5 6 7 8 9 10พุ่นแหล้วเนาะประมาณ10แผ่นไม้กระจาด เนาะ
นี่จะฟังเอง
โดยเด้อไปเด้อสบายดี
ป้า
เนาะมื้อนี้มาอัปเดตหรือว่ามาถ่ายเอื้อยของสาวพล
มาเยี่ยมมายามเบิ่งนี่แหละเนาะ
เพราะว่าหนึ่งมาเห็นทั้งเอื้อยเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางนั้นนั่นแหละเนาะ
ไปมานะเราไปแล้วใช่เนาะ
กับ ถ้าหากว่าเฮาบ่ได้รับจ้างรับบายก็
ไปได้ครับ
เฮาก็ไปเนาะคือเฮารับจ้างคือแบบนี้นะเฮาบ่ได้ไป
ไปครับไปได้ไปก็เอาไม้ลงเตาก่อน
โอ
เราก็เกาะทานมาได้ก็
้
อืม
มันไปคือเขาอีก
เอาถ่านไปแล้วนี่คือเอาไปขาย
ขายปล่อยให้เงินนั้นชอบชอบห้าขายเขา
โอ้
เขาขายชอบอะไรไป
เฮาส่งให้เจ้าสหานี่ติ โอ้
ปล่อยให้เขาเท่านั้น
โดย
แต่ละเต่าเนี่ยได้หลายบ่ได้บ่ฮอดลอยบ่ฮอดแต่30 40แล้วแต่อีก
แต่ข้าวน้ำซ้ำปลานี่พออยู่พอกินอยู่
ก็ มีบ่มีนะเดือนยังพอมีกินอยู่ปีนี้ค่ะแต่เดือน5เดือน6ต่อไปแหละ
เบิด
คือว่าหมดแล้วจะชอบ
โอ้บ่คุ้ม
เพราะว่าอยู่กับแม่ย่าก็ลงเฮือนต่างแล้วได้ค่ะ
เนาะ อ๋อออกขึ้นทางแล้ว
โดยอยู่ไปอยู่มันแล้วแม่ย่าก็อยู่ทางแม่ย่า
โอ
ก็อยู่กับลูกกั้บผัวเท่านี้
โดยโอ้ลูก เอาเบิ่งเด้อ ลูก4คน
โดย
5 6เนาะ พอดีเป็น6คนเนาะก็ว่าครอบครัวนี่เนาะ
โดย โดย
มาเนี่ยก็6คนนอนอยู่นี่แหละ
โดย นอนนี่บางเทื่อก็ลูกสาวพลก็มานอนนำแม่ป้านี่อีก
อันนั้นได้
โดยก็มื้อนั้นสองคนก็มา
โอ้
อืม
นอนนี่เรียนแถวนี่แหละ
นี่ฮะครับขออนุญาตได้พาพี่น้อง FC ไปเบิ่งได้บ่
เคารพได้เคารพได้
ขึ้นมาเบิ่งนู่นแหล้วบ่คำเนาะ
เคารพ ฮะ
ขึ้นมาเบิ่งนำกันนู่นแหล้ว
เอาขึ้นเลยไปก่อน
เอาขออนุญาตเด้อเนาะ
บ่โด
เป็นไรเคารพเพื่อนเอ้ย
เคารพเคารพ
ต้องเคารพเนาะโอ
โอ้
เคารพ้
ย
ย
เอาเลยล่ะ
คนเจ็ดแปดคนหกคน
นี่บ่าวคนไทยขนมมากิน
โอ้มีทีมงานมาหาเราบ่
พอเสียง
บ่เสียงเนาะ โอ้โด
ลูกน้ำพ้นอันนี้ก็ขอผมนำสาวพ้นนั่นแหละตัวสีม่วง
ขอน้ำสะพนน่ะนี่
โดยคนให้ ก็บ่มีผม
ผ้าห่มผืนนอนเนาะ
โดย
ก็บ่ได้มีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ
ลูกชีคนอยู่นี่หมด
้ ห้าหกคนนอนอยู่นี่ อุ้ย
บ่มีฮอดอัน
ถือว่า
ເສື່ອນອນເນາະ.
ເສື່ອນອນກໍບໍ່ມີ.
ເສື່ອອັນດຽວເນາະ.
ມີອັນດຽວນີ້.
ສຸດໆອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃຄແນ່ແຕ່ວ່າຄືເວົ້າຜົວກັບເມຍຊ່ວຍກັນຫາ.
ໂດຍ.
ຄຳບໍ່ຫານີ້ບໍ່ໄດ້ກິນເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ລະ ພໍ່ໂຕແມ່ຍ່າກໍ ພໍ່ໂຕກໍເຂົາ ພໍ່ໃໝ່ເນາະ. ພໍ່ບໍ່ແມ່ນພໍ່ເຂົາແທ້ໆ ພໍ່ເຂົາແທ້ໆກໍຢູ່ບ້ານໄຮ່ພຸ້ນຂອງເຂົາ.
ໂດຍ ໂດຍ ແຕ່ວ່າເລື່ອງນ້ຳເລື່ອງໃນເດ້ເອື້ອຍ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ນ້ຳກິນຮະ
ນ້ຳໃຊ້ນ້ຳກິນ
ບໍ່ຍາກລະ ນ້ຳອອກບໍ່ຕະຫຼອດ.
ເອົາ ນ້ຳກິນນີ້ຄືເປັນນ້ຳສ້າງ.
ໂດຍ ອອກນ້ຳອອກບໍ່ລະ.
ນ້ຳໃຊ້ກໍຢູ່ຫັ້ນ.
ໂດຍ.
ໂອ້
ຢູ່ຫັ້ນໝົດລະ. ບໍ່ໄດ້ຊື້ນຳເຂົານ້ຳ.
ບໍ່ໄດ້ມີນ້ຳໃດນ້ຳບາດານຄືຂອງອັນນັ້ນເຂົາຊາວຄົນ.
ບໍ່ມີ ກິນຫັ້ນໝົດ.
ຍາມແລ້ງເດ້ຊະ?
ກິນຫັ້ນລະ.
ຍາມແລ້ງກິນຫັ້ນ.
ນ້ຳບໍ່ບົກ.
ນ້ຳບໍ່ບົກຈັກເທື່ອ.
ໂດຍ.
ຍາມແລ້ງຍາມຝົນກິນຢູ່ຫັ້ນ.
ໂດຍ.
ອໍ ເນາະ ລົມໜາວເນາະ ມີໄມ້ກະຈັນໃຫ້ເພິ່ນໄຄຢູ່ເນາະ. ໃສ່ແບບນີ້ນະ.
ປຶ້ງໆຢູ່ເນາະ.
ເບິ່ງ ເພາະວ່າເຮືອນເພິ່ນບັດຄົນຫຼາຍເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະມື້ນີ້ຄືເຫັນເອື້ອຍຮັບຈ້າງບໍ່ນັ້ນ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ຮັບຈ້າງຊ່ວຍເຂົາຫັ້ນແຫຼະ.
ຮັບຈ້າງຊ່ວຍ.
ທັງໝົດຫັ້ນ ເຂົາຈ້າງທັງໝົດຫັ້ນ ເພາະວ່າ 2,800,000.
2,800,000. ໂດຍ ໂດຍ ໄປຊະເນາະ ອອກມາຂ້າງນອກກ່ອນເນາະ. ແມ່ນ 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 ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ປ້າຊຽງໃຫ້ເມື່ອກີ້ນີ້ມາມ່າ ແລ້ວກໍພວກນ້ຳປາ ປາກະປ໋ອງ ຂະໜົມໃຫ້ລູກກໍປັນກັນ ຜູ້ລະສາມສີ່ຖົງປັນກັນໄປແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ ມື້ນີ້ກໍຄືວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີໂອກາດໄດ້ມາຫາເອື້ອຍພຸດເນາະ.
ໂດຍ.
ລູກສີ່ຄົນເນາະ ບືນ ພໍ່ກັບແມ່ ນ້ອງໆນີ້ຍັງຫາເງິນບໍ່ໄດ້ເນາະ ຍັງເນາະ ຕ້ອງເປັນອັນນ່າ ຜູ້ເປັນພໍ່ກັບແມ່.
ມີແຕ່ພໍ່ກັບແມ່ແຫຼະສູ້ຕໍ່ໄປ.
ຮັບຈ້າງຕົວນັ້ນ ຮັບຈ້າງຕົວນີ້ ເຮັດຫາເອົາອີກ.
ຕອນໃດເຮັດຈ້າງກໍໄປ ຕອນນັ້ນຫັ້ນຍັງວ່າມີມັນ ຖ້າບໍ່ມີມັນກໍເຮືອນຮ້ານຄ້າຫັ້ນ ມາເດີ ສາວພຸດມາລ້າງຖ້ວຍ ກໍໄປລ້າງຖ້ວຍໃຫ້ເຂົາ ເຂົາໃຫ້ 10 20 ພັນກໍເອົາ ພໍໄດ້ເນາະ.
ຄັນແບບເຂົ້າເບິດ ຕອນເຂົ້າເບິດນີ້ ເຈົ້າຊິເອົາໃສກິນ?
ຕັດໄມ້ລົງເຕົາ ແລ້ວພວກເຂົາເອົານຳເຮືອນໂຕຫຼັງໃຫຍ່ໆຫັ້ນ ຫຼັງຫັ້ນນີ້ຕໍ່ໜ້ານີ້ ຫຼັງໃຫຍ່ສຸດຫັ້ນ ບອກເຂົາ ຊາວເຈນເຂົາແດ່ເດີ ເອົາໃຫ້ຊອບໜຶ່ງ 200,000 ເອີຍ ຕັດໄມ້ກ່ອນ ເອົາໄມ້ລົງເຕົາກ່ອນເດີລະ ໄດ້ ເອີ ໄດ້ ເຂົາກໍໃຫ້ ແບບວ່າເຂົາກໍເອົາໃຫ້ເອີຍກ່ອນ ແລ້ວກໍເອີຍກໍໄປຕັດໄມ້ ແລ້ວກໍໄດ້ຂາຍຖ່ານ ແລ້ວກໍໄປໃຫ້ເຂົາ. ເຮັດແບບນີ້.
ຄືເຈົ້າເຮັດແບບນີ້ ແບບວ່າເລື່ອງເຂົ້າເລື່ອງນ້ຳມັນຂາດມັນເຂີນແບບນີ້ມານີ້ຈັກປີກໍ ຕະຫຼອດມາເລີຍບໍ່?
ຫາກະປີນີ້ບໍ່ໄດ້ຂາດເຂີນ ປີນີ້ ປີຕັ້ງແຕ່ເອີຍມ 4 ปีหันขาดเคินหมด
4 ปีนี่ຂາດເຂີນເບິດ.
ปีนี้ยังใครนะแต่นับแต่ปีนี้ต้นไปก็เอ้ยก็บ่ฮู้คือกันกันว่าขาดเคินคือกันก็คือได้คือกันบ่มีนะบัดเพราะว่าแยกกันเลยเด้
มันก็บ่จัก
แยกกับแม่ย่าเลย
ยากกับแม่ย่าแล้วเนาะแม่นบ่นี่ลูกบ่
อันนี้เห็นคนที่สองต่อเอ้ยดาว
คนที่สอง
โดย
ล่าสบายดีป้าลุงลูก
สบายดีก็
คุณรู้พี่
ถ้าขนมเลยไว้สบายดีไว้
สบายดีกันไหม
สบายดี
สบายด
สบายดี
ี
ไปเลย
จักปีแหละ
6 ปี
เด็กน้อยบ่เคยพี่น้องเอ้ย
บ่เคย
บ่เคยมีไผมาหาแบบนี้เนาะ
โดย
นั่นไผซะน่ะ
อันนี้ก็
ลูกที่เท่าไหร่
คนที่สี่
แข้งเป็นหยัง
ลูกหล่ะ
บาดเป็นไง
เป็นผีเป็นไปยัง
เป็นหยังน่ะ
เป็นผี
เปื่อยบ่
มันลาม
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเอาเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน โอ
ลูกเจ้าบ่เอ่ยนี่ก็
้
ก็ลูกนี่แหละให้ป้าเอาป้าเอาบ่ได้ป้าก็เจ็บ
โดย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 
โอ้ผู้หญิง
นี่คนผู้หญิงค่ะ
อย่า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 
ลูกเราก็เนาะน่ะแก้เป็ดแก้ม
จะอา
ไปหาทำงานแล้วก็
โอ้
ป้านี่ละเอาให้คือนี่ละ
จะอา
โอ
ป้าก็อุ้มหลานบ่ได้
้ โอ้ยเนาะเบิ่นมาครับเบิ่นไปหาทางเบิ่นก่อนเนาะคน
โดยโดยโดย
เออ
ให้
เป็นจั่งใดคือว่า เจ็บมันบาดบ่
ป้า
นั่นก็ไอ้ดาว
เป็นผี
นี่ก็แม่นลูกกกบ่นี่
เป็นผี เป็นผีแต่มันเซยเลยบ่
สบายดีหรือเปล่า
สบายดีดูล่ะสบายดีป้าลุงดู
ลามไปเลย
สบายดีบ้างหรือเปล่า ยกมือขึ้นนะ
สบายดี ชื่อจังได
ชื่อหยังน่ะ ชื่อนางดาว
ชื่อนางดาว
นางดาว
น้องเบิ่งกล้องเบิ่งกล้องเบิ่งกล้องเบิ่ง
มานั่งพี่มามานั่งพี่มา
อายุจักปี อายุเท่าไหร่แล้ว
นั่งนี่มา
8 ปี
8 ปี
โอ้เข้าโรงเรียนได้หลายฮะ บ่
เข้าแล้ว
เข้าอยู่ห้องปอใด
อนุบาล
อนุบาลบ่
ห้องปอเกียมบ่
โดย
โอ้
บ่เป็นเว้ายังแต่คนเล่า
เป็นว่า อ๋อนั่นแหละ
อายุ 8 ปีตัวละหันบักขาวอายุ6แล้วก็เพชรอันซีตัวนี้
ผู้นี้ลูกกกเนาะ
โดย
ลูกกกบ่พุ่น
น้อง
ก็
หยังก็
ดาว
น้องดาวเนาะลูกกก ลูก
ดาวแล้วก็บัวขาว
บัวขาว
นักมวยก็มาพี่น้องเอ้ย
นักมวยก็มาบัดทีนี้
เพชรสลัดก็มีอีก
แม่นบ่
โดย
เพชรสหรัฐก็มีนักฮ้อง
เพชรสหรัฐนักห้องก็มีอีก
เอาอาจจะไปเลย
โอ้โอ้
มีแต่นักฮ้องกับนักมวย
ดาวกองเพชร
นี่ดาวหาไร่บ่นี่
ดาวมหาลัยบ่นี่ เนาะคือเด้เนาะ โอ้มีดาวมหาลัยแล้วก็บัวขาวแล้วก็เพชรสหรัฐพี่น้องเอ้ย
เออโอ้กดชุดเนาะ
พลอย
ผู้นี้เด้
พลอย
พลอยเนาะเป็นพลอย
โอ้ย
เอ็ดนะ
เนาะ ในนี่เด้เนาะมื้อนี้ก็ได้มาหาทางเอื้อยเนาะก็เอื้อยก็ รับจ้างเอาหยัง
ปลูกอ้อย
ปลูกบ่
เอาอ้อยยัดใส่หูแล้วก็ไปปลูกอ้อย
โอ้
เอาอ้อยไปยัดใส่หูบนรถหัน
โดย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 
ໂອ້ ດຽວນີ້ຜົວເຮັດແທນ?
ຜົວເຮັດ ລາວໃຫ້ເປັນຕໍ່ຫັ້ນ ເປັນຜູ້ເຮັດ. ໂອ້ ເອີ ກໍເປັນຜູ້ຊ່ວຍໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຂະໜາດກໍມາອົມລູກອີກ.
ໂອ້ ແບບຄືທາງເອື້ອຍນີ້ບໍ່ໄດ້ແບບວ່າເຮັດເຕັມທີ່ເຕັມເມັດເນາະ. ແຕ່ວ່າຜູ້ເປັນຜົວ
ລາວເຮັດເຕັມທີ່.
ຜູ້ເປັນຜົວເຮັດເຕັມທີ່. ໃຄແນ່ຊະເນາະ ດຽວຊິປານາຄຸຍກັນແບບນີ້ ເພິ່ນບໍ່ຫັກເງິນເດືອນບໍ່ ວ່າໄດ້ຫາເນາະ. ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ. ກໍຖືວ່າຕອນນີ້ກໍແບບວ່າປ່າແບບ ເພິ່ນວ່າຫຍັງກໍ ເດີ່ນໄຮ່ເນາະ. ໄຮ່ອ້ອຍ.
ໄຮ່ອ້ອຍ
ໄຮ່ອ້ອຍ ກວ້າງເນາະ.
32 ໄຮ່.
32 ໄຮ່.
ໂດຍ.
ອຸ້ຍ ໂພດໂພຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍມີແຕ່ຮັບຈ້າງຮັບບາຍໄປແບບນີ້. ແນວນີ້ແຫຼະເນາະ ມື້ນີ້ກໍມາຢ້ຽມມາຢາມ ມື້ນີ້ກໍເນາະ ກໍບໍ່ ແມ່ນ ກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງເລີຍ ມາຝາກມາຕ້ອນເນາະ. ແຕ່ວ່າພໍ ແມ່ນ ແມ່ນ ມາອັບເດດ ມາຖ່າຍໃຫ້ກັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ໃຫ້ຮູ້ກ່ອນວ່າ ຍັງມີຄອບຄົວຂອງທາງເອື້ອຍເນາະ ທີ່ວ່າໜຶ່ງຄືລຳບາກ ໜຶ່ງລູກເຕົ້າຫຼາຍ.
ຖ້າຝົນຕົກກໍຢູ່ບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນບໍ່?
ໄປຢູ່ໃສເສີຍ ເຫັນຝົນຕົກ
ລີ້ຢູ່ໃນນີ້
ລີ້ຢູ່ນີ້ແລ້ວຕິ ໄປໃສບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ຖ້າວ່າທາງທາງນີ້ກໍຢູ່ທາງນີ້ ມາທາງນີ້ກໍຢູ່ແຈນັ້ນ.
ຫຼົບໄປຫຼົບມາແຖວນີ້ແຫຼະເນາະ.
ປຽກນະ ປຽກເຄິ່ງ
ຕອນນັ້ນແຮງໜັກ ຫຼັງຄາເອີຍ ມັນພັບເຄິ່ງໜຶ່ງເລີຍເດ້ລະ ພັບເຄິ່ງໜຶ່ງ.
ໂອ້
ພັບເຄິ່ງໜຶ່ງ.
ຮະ
ເຕົາເພິ່ນ
ເຕົາລະ 100 ສອບ.
ເຕົາລະ 100 ສອບຕອນນັ້ນ ດຽວນີ້ຫັ້ນ
ດຽວນີ້ໃຫຍ່ສ່ຳໃດດຽວນີ້?
ດຽວນີ້ປະມານ 50 ສອບ ຫົກຄັນລົດໄຖ.
ຫົກຄັນ
ຫົກຄັນລົດໄຖ.
ຫົກຄັນ ເຈັດຄັນລົດໄຖ.
ໄກບໍ່ດຽວນີ້ ໄກບໍ່ ຢາກເຫັນ?
ບໍ່ໄດ້ໄກລະນີ້ ເລີຍກົກມັນໜ້ອຍໜຶ່ງລະ.
ໄປໄດ້ບໍ່ເອື້ອຍ?
ໄດ້ລະ.
ອັນນີ້ຄືເປັນ
ຍ່າງໄປໄດ້
ເປັນສ່ວນທີ່ວ່າເອື້ອຍເພິ່ນຫາເງິນຫາຄຳແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ ນີ້ອາຊີບຂອງເອື້ອຍ
ອາຊີບເລີຍ.
ຖ້າເອື້ອຍປະວ່າບໍ່ໄດ້ເຮັດໃໝ່ນີ້ ເຮັດຖ່ານນີ້ກໍຊິຫາຫຍັງບັດນີ້ບໍ່ມີ.
ເຮົາຂໍອະນຸຍາດນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ແລ້ວກໍໄປໄດ້ຢູ່ບໍ່ ຫຼືວ່າ?
ໄດ້.
ເອົາ ຄົນນີ້ເພິ່ນຊິໄປໄດ້ບໍ່?
ໄດ້
ໄດ້ເນາະ. ເອົາ ຂໍອະນຸຍາດເພິ່ນໄປ ພາໄປເບິ່ງໄດ້ໄປ?
ພາໄປເບິ່ງບໍ່? ໄປ ໄປເບິ່ງທຸລະກິດມືດແລ້ວເນາະ.
ທຸລະກິດຂອງເອື້ອຍຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອີ້ນທຸລະກິດມືດຄືກັນບໍ່ເອື້ອຍ ທາງນີ້ກໍໄດ້? ຮະ? ບໍ່ ເອີ້ນທຸລະກິດມືດຄືກັນບໍ່ທາງນີ້?
ມືດກໍໄດ້
ກິດມືດເນາະ.
ທຸລະກິດມືດຄືກັນ.
ເຂົ້າໃນນີ້ເປັນຈັ່ງໃດ? ເຂົ້າ ແມ່ນເນາະ ເຂົ້າກິນເພິ່ນມີຢູ່ເນາະ.
ເຂົາມີຢູ່.
ມີຢູ່. ເຈ້ ບໍ່ຄຳ ບັນຍາກາດໄປຄິດເລີຍກໍໄດ້ເນາະ. ຢ່າວ່າຍ່າງຖອຍຫຼັງເດີ.
ໄປ.
ໂອ້
ແມ່ນຫຍັງ ອັນນີ້ຄອກໝູບໍ່?
ຄອກໝູ ໝູເອື້ອຍບໍ່?
ໝູນະບ່າວກັບໝູເອີຍ.
ໂອ້ ແຄ່ນີ້ຊະເນາະ.
ແຕ່ຍັງມີຫວັງຢູ່ນີ້ນະ. ຖ້າວ່າມັນບໍ່ຄຸນຫາ ແຕ່ວ່າໄດ້ພາກກໍບໍ່ມີ
ຕົວຜູ້ຕົວແມ່
ຫວັງວ່າຊິບໍ່ເປັນອັນນັ້ນລະວະເອີຍ.
ໄດ້ຢູ່ເນາະ ພໍໄດ້ລ້ຽງຄອບຄົວແດ່ ມີລູກມີຫຼານກໍ
ນີ້ ອັນນີ້ບໍ່ເອື້ອຍວ່າ ນ້ຳອອກຕະຫຼອດນັ້ນ. ຮະ?
ຕົວນີ້ແຫຼະນ້ຳອອກບໍ່.
ນ້ຳອອກບໍ່?
ນີ້ເດ້ບໍ່ຈິດ.
ອັນນີ້ບໍ່? ໂອ້ ເພິ່ນຍັງວ່າສີ່ທາງເນາະ ອອກຕະຫຼອດປີຕະຫຼອດແລ້ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຢັນຈະຈ້ອຍຕິ.
ເບິ່ງກ່ອນ ເບິ່ງກ່ອນ ເປັນຈັ່ງໃດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍອະນຸຍາດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃກ້ຮົ່ມຜັກຂີ້ເມັກຊະເນາະ. ໂອ້
ຜັກຂີ້ເມັກ
ກົກຜັກຂີ້ເມັກ
ຜັກເມັກ ຜັກເມັກ.
ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ
ຊື່ລະ
ຮະ?
ກົກລະ 6,000 7,000 ເຂົາໃຫ້ຫັ້ນ ຄົນມາຈາກປະເທດໄທ
6,000 ບາດ.
6,000 ບາດ.
ເອົາ ຢາກເອົາໄປເບິດຕົ້ນນີ້
ເອົາໄປໝົດກົກນັ້ນແຫຼະ.
ກໍຈະໄປນີ້ຂຸດກົ້ນເນາະ.
ຂຸດກົ້ນເອົາ ເຂົາຮັບຊື້ກົກນີ້ລະ ກົກໝົດ 6,000.
ມັນເປັນລາຄາເນາະ.
ເພາະວ່ານ້າບ່າວຢູ່ປະເທດໄທເດ້. ນ້ຳເຢັນ.
ໂອ້ ເປັນນ້ຳມັນແບບນີ້ເນາະ.
ນ້ຳແລ້ງນີ້ບໍ່ບົກຈັກເທື່ອເນາະ.
ນ້ຳແລ້ງກໍບໍ່ບົກ. ເອົາໃນນີ້ໄດ້ບໍ່ເອີຍ? ເອົາໃນນີ້ໄດ້ບໍ່?
ນ້ຳເຢັນ ລອງລ້າງມືລ້າງ
ຢາກໃຫ້ລອງເບິ່ງ
ໜ້າຕາລະ. ກິນນີ້
ໂອ້ ໃສແທ້ນີ້.
ເຢັນ ລ້າງມືເບິ່ງລະ.
ຈະກິນຢູ່ບໍ່?
ເອີຍ ກິນອັນນີ້.
ອໍ
ໂອ້ຍ ບໍ່ທັນໄດ້ເຈົ້າຊີມເລີຍເມື່ອກີ້.
ເອີຍ ກິນອັນນີ້ ນ້ຳໃສ່ຢູ່ນີ້
ໄດ້ຢູ່ເນາະ. ໂອ້
ລ້າງໜ້າເບິ່ງລະ.
ໂອ້ ແຊບ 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 ບໍ່ລ້າງໄດ້ກິນ.
ນ້ຳກິນ
ອໍ
ເຢັນໆ.
ໂອ້ ຄັກໆເນາະ ມັນບໍ່ໄດ້ຈາງເນາະ.
ມັນກໍ
ບໍ່ ແຕ່ນີ້ກໍບໍ່ຈິດເອງກໍໃຫຍ່ ແມ່ນ ໃຫຍ່ຍ້ອນນ້ຳອອກບໍ່.
ບາງທີໄປບໍ່ທັນ ເຂົາເຈົ້າກໍເຜົາເອົານະ.
ແມ່ນ ຄາວແຕ່ກີ້ນະຄືໄປຕັກເອົານ້ຳສ້າງມາກິນ ແຕ່ວ່າໂຕນີ້ເຮົາແບບມັກສະບາຍແລ້ວ ແບບວ່າເຮົາບໍ່ມີເວລາ.
ນ້ຳກໍຕົກມາ.
ແມ່ນ ພໍ່ກັບແມ່ເພິ່ນກໍເຖົ້າແກ່ແລ້ວຫັ້ນນະ ກໍເລີຍຊື້ເອົາດຽວນີ້. ແຕ່ຕອນຍາມຝົນກໍກິນນ້ຳຝົນໄດ໋ ດຽວນີ້ກໍກິນນ້ຳຝົນຢູ່ດຽວນີ້ນະ. ເອົາໄວ້ເລີຍ ໄປເບິ່ງທຸລະກິດເຮົາ.
ໄປ ທຸລະກິດມືດ.
ໄປເບິ່ງທຸລະກິດມືດ.
ອັນນີ້ຂໍອະນຸຍາດນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເນາະ ອັນນີ້ຄືພາ FC ມາເບິ່ງເລີຍ. ໄດ້ບໍ່? ໂອ້ ມາເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງເນາະ. FC ຍັງບໍ່ໄດ້ເຫັນເລີຍ ແມ່ນບໍ່? FC ຍັງບໍ່ທັນເຫັນ ມາເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ມາເຮັດມາສ້າງ ມາເບິ່ງ
ທຸລະກິດເນາະ.
ໂອ້ ເປັນຈັ່ງໃດ? ມັນເຈົ້າເອງບໍ່ນີ້?
ໂອ້
ເອົາ ສູ້ໆໄດ້ເອີຍ ຄອບຄົວ. ມາ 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 ໄປດີບໍ່?
ໄປທາງໃດລະ?
ມາເບິ່ງ ມາເບິ່ງນຳກັນ.
เอาเนาะ มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ้ย
เริ่มค่ำแล้วก็ลมพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลมเนาะ โอ้เข้าเอ้ยก็อันนี้บ่ บ่มันเป็นอ่างอยู่คือบ่ส่งสิงามแท้ งามบ่ เนาะ
มันเป็นดินทรายบ่
เออ เนาะแม่งเลย บ่งามเนาะ
ลองพงเพลงไปเนาะ
ผู้ลองพงเพลง
ไผอะน่ะ คือในเพชรชดเลยบ่จิต
ไปเอ้ยไก่อีกเยอะ คำไก่ก็กลับคืนเด้เนาะ
<laughs> โอ้โธ่
เขาเจ้าบ่นี่น่ะ
โดย
มันยังบ่เกี่ยวแล้ว
ยังบ่สุก
โอ้ยังบ่สุกโอ้โหเข้าก็ได้พี่น้องเอ้ย
ได้คิดกันได้เออ
โอ้โธ่
อันนี้เอาเข้ากัน
เข้าเพิ่นนะเนาะ
เข้านะพี่น้องเอ้ย ไปย่าง
ธุรกิจมืดมาทางนี้
ธุรกิจมืดอยู่ตรงนี้
เอ้ย
โอ้ ยังบ่ได้ควัดบ่เอ้ย
ยังละหมดสองเตา
อ๋อ
เฮ็ดตลอดแล้งตลอดฝนเนาะเบิ่งนี่เนาะ
ได้ละ
อ๋อ พี่น้องเอ้ย
ลึกล้ำดีเนาะ เลิกบ่เว้าได้เบิ่ง
เลิกเลยนี่เนาะ
ท่วมหัวน่ะ
พอเถอะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ โพดโพแท้อันนี้เนาะ
ธุรกิจมืดเอ้ย เตาหนึ่งเตาสอง
ตัวนี้จักชอบนี่
ตัวนี้ประมาณ 55
พอเถอะ
ตัวนี้ประมาณ
55พี่น้องเอ้ย อันนี้นี่จ้ะ
30
อันเอาเจาะอันนั้น 30 บ่น่ะ เบิ่งคือตามหนึ่งเอ้ย แต่ว่ามันเลิกบ่
เอ้ยหากอัดสองสามมือนี่
แต่ว่าคอดลงนี่แม่นอยู่นี้
ตัวนี้เท่าไหร่นี่
33 30
30เนาะ
นี่แหละ ถ้าบ่เฮ็ดอยู่เตียงก็เอออยู่ในนี้
โอ้
บ่อนนี้บ่อนเออ
บ่อนหาเงินหาคำเนาะ คำว่าไม้ตอกขอกปลาเฮาบ่มีก็จักสิเฮ็ดหยังแล้วบัด
ว่าบ่มีแล้ว ถ้าไม้หมดก่อนไปจะหาใช้แล้วบ่
เด้อ
เนาะ ว่ามีไม้เพิ่นให้
ไม้เพิ่นให้บ่
เออ แกเอาพูด
เป็นไม้อันนี้บ่เอ้ย
โดย
โอ้ ไคแน่ซะเนาะ ขึ้นอยู่เมื่อกี้นี่
ไม้เพิ่นแถวนี้แหละ
โอ้ เป็นไม้ที่ว่าเพิ่นดุดให้ดุดอันนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ให้ อันนี้ก็เออ ก็แก่มากับผัวหั่นล่ะ
ດຽວຊິບອກວ່າ ໂອ້ຍ ຕັດໄມ້ທຳລາຍປ່ານະ ບໍ່ແມ່ນເນາະ ເປັນໄມ້ທີ່ວ່າທາງອັນນ່າເຂົາເຈົ້າບຸກເບີກ
ບຸກເບີກສວນອ້ອຍ
ສວນອ້ອຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນໃຫ້ລະ ຄືດີແທ້ເນາະ.
ດີ ດີ ດີ.
ເພິ່ນໃຫ້
ເບິດຈາກໄມ້ນຳມັນນີ້ກໍຈັກຊິເຮັດຫຍັງແລ້ວບາດ.
ຈັກແລ້ວ. ຕອນນີ້ຕາມໝູ່ບ້ານເລີຍ ໝູ່ວ່າ ໄປເຮີ້ຍ ໄປເຮັດງານ ລ້າງຖ້ວຍລ້າງຈານ ບາງເທື່ອກໍຮ້ານຄ້ານັ້ນຮ້ານຄ້າເທົ່ານີ້ ເຂົາກໍບອກໃຫ້ ກໍໄປ ບາງເທື່ອກໍໄປກ່ຽວເຂົ້ານຳເຂົາ ຮັບຈ້າງທາງຊຸຍ ໄປ ພໍໄດ້ຂະໜົມໃຫ້ລູກ. ບໍ່ມີອະໄລກໍຂໍນຳຊາວແຈ້ງ ຂໍໄດ້ເງິນ 10 20 ພັນ ແລ້ວກໍລາວໃຫ້ ພໍໄດ້ຂະໜົມໃຫ້ລູກນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ
ບໍ່ລຳບາກເລີຍ.
ເອົາ ມີແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເດີເດີເນາະ ຊິໄດ້ຂໍຕົວ ອັນນ່າ ຈົບຄລິບແລ້ວກໍຊິໄດ້ເມືອກ່ອນແດ່ເນາະ ບ່າວຄຳເນາະ.
ແມ່ນ ຄ່ຳ
ມັນຢາກຄ່ຳແລ້ວແຫຼະເອີຍ. ນີ້ກໍພໍໄດ້ຊື້ຂະໜົມຂະໜົມໃຫ້ລູກໃຫ້ເຕົ້າເນາະ ເລັກໆນ້ອຍໆ ເອີຍ ຈັ່ງໃດກໍໄດ້ເນາະ ມີແຕ່ວ່າ
ໃຫ້ດາວບໍ່ຄຳຄັບ ດາວເຂົ້າ ເຈົ້າ
ຂະໜົມ ເງິນຊື້ຂະໜົມເດີ.
ເອົານຳນະບ່າວນີ້ໄວ້.
ດາວກັບບົວຂາວ.
ດາວກັບບົວຂາວ.
ດາວມະຫາໄລ.
ເອົາລະ ບັກຫຼ້າ ຂອບຄຸນ ໄດ້ນົມມືເອົາ.
ຂອບໃຈ.
ໂອເຄ
ຂອບຄຸນ.
ເອົາເດີ ເດີ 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 ເອົາເອີຍເດີ ເດີ ເດີ ເອົາເນາະ ເອົາລູກກໍໃຫ້ລະ.
ແມ່ນ.
ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອເຄ ບັດນີ້ກັບກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງແດ່
ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ສະບາຍດີ.